สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมาย ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะ ขอบคุณมากมายจากใจจริงนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงาน ของคุณกันค่ะ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับ คนที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล คนที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ สิ่งดีๆอะไรจะเกิดขึ้น กับคุณคนที่ผ่านเข้ามาฟังในคลิปนี้จะเป็นพลังงานของใครคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้น โอ้ The Magician ออกมาเลยนะคะ ตัวตนของคุณใบนี้นะคะ ตัวตนใบแรกนะคะ The Magician ออกมา Justice Temperance ก็ออกมานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ ใต้สำรับก็เป็น10เหรียญนะคะ คุณจะได้ ช่วงนี้คุณจะได้เดือนภายในเดือนนี้นะคะ คือคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ คือคุณ The Magician ตัวตนของคุณเป็นคนที่แบบว่า เก่งฉลาดมีไหวพริบ คือเก่งทุกเรื่องนะคะ The Magician เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนหลังคุณคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ตัวตนของคุณเก่งทุกด้านนะคะ คุณสามารถจัดการปัญหาได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้นะคะ วันนี้ถึง สิ้นเดือนนะคะ นี่แหละค่ะ เดือนตุลาคมนี่แหละค่ะ The Magician ตัวตนของคุณนะคะ คือเป็นคนเก่งฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบที่ดีแบบว่า ไม่ว่าคุณทำอะไรคุณก็มี คุณเก่งทุกด้านนะคะ มีเสน่ห์อยู่ในตัวด้วยนะคะ The Magician ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะนับถือ ศาสนาอะไรนะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ ความยุติธรรมออกมา แสดงว่าตัวตนของคุณมีพื้นฐานที่แบบว่ารักความยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริตคือ ความยุติธรรม มาถึงคุณแล้วนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าสมมุติว่าอดีตที่ผ่านมาคุณรอคอย การเงิน หรือความรักอะไรก็ได้นะคะในชีวิตที่ว่าเราปรารถนาที่สิ่งที่ดีๆนะคะ นั่นแหละค่ะความสำเร็จ ท่านมองเห็นสิ่งเบื้องบน ถ้าคุณขออะไรสิ่งเบื้องบนท่านจะประทานพร เพราะว่าคุณมีพื้นฐานจิตใจดีมีเมตตา Justice ออกมาความยุติธรรมออกมากับคุณแล้วนะคะ เพื่อนๆขาพี่ๆขาแล้วก็ คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะ สิ่งที่คุณแบบว่าภายในเดือนนี้ละค่ะ แล้วก็ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปการเดินทางแสวงหาสิ่งใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ จากที่ถ้าสมมุติว่าคุณคลุมเครือเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ช่างนะสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ไม่ว่าอะไรในชีวิตของคุณนะคะ แล้วจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ คนที่ไม่ให้ความชัดเจนเขาก็จะปรับเปลี่ยน ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ หรือ ถ้าสมมุติว่าคนโสดก็จะพบเนื้อคู่นะคะ เพราะว่า Temperance นะคะ คือมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะ อยู่เป็นโสดต่อหรือว่าคุณจะ สละโสดมันขึ้นอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใต้สำรับคือ10ถ้วย10เหรียญบ่งบอกว่าความอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะคะ คุณจะได้คู่ครองที่ ร่ำรวยมั่งคั่งแบบเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ เขาพร้อมที่จะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เรื่องความรักจะโดดเด่นเรื่องงานก็มีการเปลี่ยนแปลง งานไปทิศทางที่ดีแบบเปลี่ยนไปทิศทางที่ดีนะคะ คือถ้าสมมุติว่าคนที่มีกิจการเป็นของตนเองก็จะ สามารถจะขยายกิจการ ได้นะคะ เพราะว่า Temperance นะคะ คือ ถ้าคุณอยากแบบว่าไม่อยากทำในงานในตรงนี้แล้วนะคะ คือ คุณชอบการเดินทางแสวงหา Temperance คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ หรือบางพลังงานก็อาจจะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะ หรืออาจจะย้ายไปอยู่กับคู่ครอง หรือ เขาย้ายมาอยู่กับคุณ คุณย้ายอยู่กับเขาก็ได้นะคะ Temperance แล้วก็ คนโสดก็จะได้เจอคู่นะคะ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่เก๋บอกว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ให้ความชัดเจนก็จะกลับมา ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ให้ความยุติธรรมนะคะ คุณรักเขาเขารักคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนมีคู่ก็รักกันอยู่ดีนะคะ คือว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ประคับประคองกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ <coughs> เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ Temperance คือ ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณกับเขา พยายามประคับประคองกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ Temperance ก็จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ คือถ้วยสองถ้วยถ้วยหนึ่งน้ำร้อนถ้วยหนึ่งน้ำเย็นนะคะ คือ คุณประคับประคองผสม ให้กันแบบว่า น้ำร้อนกับน้ำเย็นผสมให้เข้ากัน แล้วก็เกิดความพอเพียงเกิดความสมดุลให้กันและกันนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็10เหรียญคนที่เข้ามาก็ หรือคุณมีโอกาสรวย คุณมีความสุขกับครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าคนมีครอบครัวก็ ธุรกิจคุณก็เจริญรุ่งเรือง คุณจะได้เงินเข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ10เหรียญบ่งบอกว่าครอบครัวมีความสุข ถ้าคนโสดก็จะได้เจอคนที่แบบว่า คนที่มีฐานะเข้ามาเขาจะคอยมา support ช่วยเหลือคุณนะคะ คุณไม่ต้องลำบากอีกต่อไปนะคะว่า10เหรียญเขามองคุณอยู่นะคะ หรือถ้าคนที่แบบว่าคบดูใจกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะคนนั้นแหละค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณแล้วค่ะ เพราะว่าเขาจะ กลับมาให้ความอุดมสมบูรณ์ เพราะ10เหรียญเขาเห็นคุณเป็นครอบครัวแล้วนะคะ แล้วเกจะมาขยายต่อสิคะว่าไพ่ออกมาดีจังเลยค่ะ The Magician Justice แล้วก็เด็กถือ เหรียญแล้วก็ Temperance ใต้สำรับก็10เหรียญออกมาดีค่ะวันนี้ค่ะ สิ่งดีจะอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะคะ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Magician ออกมาคือ ไม่ว่าคุณ จะขออะไรที่ผ่านมาถึงเวลาคุณแล้วนะคะ คุณได้รับความยุติธรรมท่านมองเห็นท่านเห็นว่าขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำดีต่อไปนะคะ ว้าว คุณจะได้รับเงินก้อนจริงๆนะคะ1เหรียญออกมาความอุดมสมบูรณ์ในด้านการเงินนะคะ หรืออาจงานคุณก็ ถ้างานคุณ ที่ทำลงมือลงแรงทำไปที่ผ่านมา ถ้าคุณยังรอคอยเงินก้อนคุณจะได้ในเดือนนี้นะคะ คือว่า1เหรียญออกมาบ่งบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับสิ่งของมีค่านะคะ10เหรียญแล้วก็ขยายด้วย1เหรียญคือว่า คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ คือว่าแบบว่า ได้จากคู่ครองหรือมีโอกาสได้แบบว่าฟุกๆก็ได้นะคะ ไม่รู้จะมาทางไหนคุณได้เงินจริงๆนะคะ เพราะว่า ขอให้เกิดปาฏิหาริย์เป็นจริง The Magician ขยายด้วย1เหรียญ คุณอาจจะได้ของมีค่าทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองอย่างแบบ บ้านรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ เงินทั้งนั้นเลยนะคะ หรือของมีค่า คนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคนโสดก็จะมีแบบว่าคนเข้ามาแบบว่ามอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ มีคนแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เนี่ยเขาพร้อมที่หกดาบ เขาเห็นแบบว่าเขาพร้อมที่จะ ลงเรือลำเดียวกันกับคุณแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่ารักครอบครัวคนที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะ เขามองคุณว่าเขามองคุณดีมากนะคะ มาแบบกระทันหันเลยนะคะ The Tower แบบคุณจะได้เงินแบบฟุกๆแบบกระทันหันเลยนะคะ เดือนนี้หรือ 2-3 เดือนนี้แหละค่ะ คือแบบว่าแบบ เนี่ยไพ่เทพแห่งความเมตตาก็ออกมานะคะ เพราะว่า คุณมีพื้นฐานจิตใจดีมีเมตตานะคะ เพราะว่า ไพ่ใบนี้อาจจะได้แบบ จดทะเบียนกันก็ได้นะคะ บางพลังงานมีแบบว่า มีคนแบบว่ามาเป็นพยานสักขีพยานอย่างนี้นะคะ พื้นฐานของคุณดีมากนะคะ เป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีมีเมตตาใจเย็นใจสุขุมนะคะ ใต้สำรับคือเดท คือเดทคุณได้ ไม่มีอะไรทำคุณได้แล้วล่ะค่ะ คุณได้ผ่านบททดสอบเหล่านั้น มาแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ นับตั้งแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ เพื่อนๆค่ะ อดีตที่ผ่านมา ถ้าคุณสมมุติว่าเครียดวิตกกังวลในความสัมพันธ์หรือเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ช่างนะคะ ที่ว่าคุณได้ผ่านแล้วนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนแล้วก็เคลียร์พลังงานที่ว่าเครียดนอนไม่หลับนะคะ คุณได้ จบสิ่งเหล่านั้นนะคะ The Tower แบบกระทันหัน แล้วก็ไพ่เมตตาออกมาเทพแห่งความเมตตาออกมา พื้นฐานของคุณ Justice ออกมาคือว่า ท่านเห็นคุณค่าของคุณนะคะ วันนี้นะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมานะคะสามดาบถึงคุณมี สามดาบออกมายับนุ เกขอขยาย คุณได้ตัดสินใจจบปัญหาเดิมๆเก่าๆสามดาบก็ได้นะคะ เพราะว่าใต้สำรับเดท ถ้าสมมติว่าที่เจอคุณเจอรัก toxic คือ เขายังแบบว่าแอบไปคุยกับคนใหม่ หรือคุณไปจับได้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง บางคนก็ได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ เพราะว่าสามดาบออกมาแล้วนะคะ คุณได้หมดสิ้น ปัญหา toxic แล้วนะคะ คุณพยายามปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ Death คุณจะ เปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ออกมาดีนะคะ เพราะว่าบ่งบอกตัวตนของคุณ คุณมีพื้นฐานที่แบบใจดีใจบุญใจชอบช่วยเหลือผู้คน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือหนุนหลังคุณอยู่ คุณเก่ง คุณฉลาด คุณเลือกสิ่งดีๆให้ตนเอง เพราะ The Magician ออกมาขยายด้วย หนึ่งเหรียญออกมานั่นแหละค่ะ ถ้าคุณ บางพลังงานเพิ่งจะจบนะคะเนี่ย คือคุณเคลียร์พลังงานตัวเอง คุณฟื้นฟูสภาพจิตใจคุณได้คล่องนะคะ เพราะสามดาบออกมา สามดาบออกมาคือ ใต้สำรับคือเดทคือ คุณได้เพิ่งจบสดๆร้อนๆก็ได้นะคะ คุณเก่งค่ะ คุณสามารถจัดการปัญหาเคลียร์พลังงานที่แบบว่าเครียดเลิกเครียดเลิกวิตกกังวลนะคะ คือ คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า คุณเลือกสิ่งดีๆให้ตนเองนะคะ คุณเป็นแบบว่า คุณจะเป็นผู้นำเป็นเสาหลักของครอบครัว คุณไม่มีวัน ที่จะปล่อยให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ คุณจะไม่ไปกิน อาหารถ้วยเก่าอย่างนี้นะคะ คุณจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้ตนเองนะคะ จะมีคนคอยคนต่อคิวคุณอยู่นะคะ ให้คุณเคลียร์พลังงาน แค่ถ้าจบสดๆร้อนๆคุณก็สามารถ ฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ บางพลังงานก็เพิ่งจะฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณ แล้วแต่ดวงพื้นดวงชะตาแต่ละบุคคลนะคะ บางคนก็จิตเข้มแข็ง บางคนก็ค่อนข้างจะใช้เวลา แต่คุณสามารถ เคลียร์พลังงานลบๆ คุณจะไม่ไปแบบ กินอาหารจานเดิมๆแบบบูดแล้วนะคะ คุณแบบว่าจะเลือกสิ่งดีๆให้ตนเองนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวขยายสามดาบสิคะ เนี่ย คุณมีทางเลือกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเกล็ดถ้วยออกมา เพราะว่า คุณความรัก จะเข้ามาเขารอจังหวะอยู่นะ คนที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่า สามดาบขยายด้วยสามถ้วยนะคะ <coughs> คุณ เป็นคนชอบปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ The Hermit ขึ้นมา คือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีลางสังหรณ์คอยช่วย คุณดูคนออกนะคะ ถ้าสมมุติว่า คุณเคลียร์พลังงาน คุณเพิ่งจบในความสัมพันธ์ คุณไปจับได้ก็ได้นะคะว่า ในความรักนี่ค่ะ เรื่องในความรักนะคะที่จะมา toxic กับคุณแบบว่าทำให้คุณแบบว่า พลังงานคุณซอบลงนะคะ แต่คุณสามารถจัดการปัญหาได้นะคะ มีคนคุณมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ คือ ถ้าคนไหนชอบปฏิบัตินะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ The Magician ออกมา คุณชอบปฏิบัติชอบอยู่สันโดษแล้วก็ ชอบนั่งสมาธิก็ได้นะคะ จิตคุณเข้มแข็งแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ พี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ FC ที่น่ารักค่ะ คือ คุณชอบแสวงหาความรู้การงาน หรือคนรอบข้างของคุณก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่เขาเห็นคุณค่าของคุณเขาเห็นแบบว่าความดีของคุณความซื่อสัตย์สุจริตคุณแบบว่ารักความยุติธรรมนะคะครอบครัวก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะพลังงานวันนี้คือคุณเก่งมากนะคะ คุณแบบว่า พลังจิตของคุณเข้มแข็งแล้วคุณสามารถปรับสภาพจิตใจคุณฟื้นฟูสภาพจิตใจคุณได้รวดเร็วนะคะ บางพลังงาน คุณมีตัวช่วยตัวเลือกหลายทางนะคะ คุณมองอยู่นะคะ เจ็ดถ้วยออกมาคือบ่งบอกว่าคนคอยต่อคิวคุณอยู่ คนต่อ คิวคุณอยู่นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ด้วยออร่าของคุณนะคะด้วยแบบว่า มีแต่คนอยากได้ฮะได้คุณนะคุณมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ายิ่งคนยิ่งนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ The Hermit ออกมา คุณค่อนข้างจะเจ็บตัวชอบรักแบบ รักอิสระก็ได้นะคะ ถ้า ความรักที่เข้ามาแบบ toxic นะคะ คุณพยายามจะเคลียร์ปัญหาเคลียร์แบบว่า <coughs> ไม่ให้เข้ามา วุ่นวายในชีวิตคุณก็ได้นะคะ คุณมีความสุข คุณมีจุดยืนของตนเอง เป้าหมายของคุณคือการงาน และการเงินนะคะ แล้วคุณจะได้พบ บางพลังงานก็พยายามเคลียร์ออกนะคะ เพราะว่าเงินก้อนรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะสายไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่นะคะ เทวดาคอยปกปักรักษา ยิ่งคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ความยุติธรรม มาให้เราทุกๆคนนะคะ ถ้าถึงเวลาดวงคุณเปิด แค่เรื่องความรักนี่แหละค่ะ คุณไปจับได้ครั้งแล้วครั้งแล้วคุณเขาพยายามจะแบบว่าหักหลังคุณไปคบกับ ดึงมือที่สามออกมาเรื่อยๆ ใจจริงเขาก็เลือกคุณล่ะคนที่คุณคบอยู่คนคุยอยู่นะคะ แต่เขาก็ยังหาอะไรที่แบบว่าเติมเต็มความรู้สึกเขาอีกนะเพิ่มอีกนะคะ เขาคิดว่า เขาต้องมีแบบว่า มีดีกว่านี้นะคะเขายังไม่พอใจในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ก็ปล่อยให้เขาไปนะคะ คือไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ตัวเราร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเรายืมเขามาอย่างนี้นะคะ คุณจะเข้าใจ เพราะว่า The Hermit ออกมานะคะ คือว่า <coughs> มีแต่ลมหายใจมีแต่ดวงจิตของเราที่เป็นของเรานะคะ คุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะ คือ อะไรที่ไม่ใช่ของเราคุณก็จะปล่อยไป คุณแบบว่าจะเดินสายกลางแล้วนะคะ คือคุณไปจับ คุณเป็นคนใจดีนะคะ มีเมตตานะคะ ถ้าสมมติว่าสามดาบขึ้นมา คุณไม่ใช่ว่า คุณไม่รู้ว่าเขาแอบไปคุยกับใคร คุณสามารถ รับรู้ได้ เพราะว่า คุณสามารถ <coughs> อะไรนะคะ The Hermit คือ คุณมีสัมผัสนะคะ คุณดูคนออก คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำด้วยนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ The Magician Justice คุณรักความยุติธรรม อันไหนที่ไม่ยุติธรรมกับคุณ คุณจะไม่ให้มา เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คือว่า ความยุติธรรมความดีเท่านั้นที่แบบว่าคนดีเท่านั้นที่จะแบบมาอยู่กับคุณได้ ถ้าคุณยิ่งปฏิบัตินะคะ คุณรอคนที่ใช่นะคะ ถ้าคุณไม่มีคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ หลายๆ ครั้งคุณไปจับได้ว่าเขาก็ยังดึงคนที่สามพยายามไปคุยกับคนใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ คุณรู้ว่าคุยกับใครก็ได้นะคะ พลังงานวันนี้แต่ คุณก็ไม่ได้ไปยึดติดกับเขาเหล่านั้นนะคะ คือคุณก็มาคิดแบบว่าคุณก็เหมือนสะพานแบบว่านำพาให้คนสองคนมาเจอกันอย่างนี้ก็มีความสุขนะคะ แล้ว <coughs> ก็ได้บุญไปอีกนะคะ คุณถ้าคุณคิดดีทางนั้นนะคะ <coughs> แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์การ์ด oracle จะบอกอะไรนะคะ คุณจะได้เงินก้อนนะคะ แค่คุณเคลียร์พลังงานที่แบบว่า toxic กับคุณนะคะ ที่คนแบบว่าความรักนั่นแหละค่ะที่พยายามปลดปล่อยนะคะ คืออย่าไปกิน อาหารแบบจานเดิมนะคะ ที่มันบูดมันเน่าแล้วนะคะ หาสิ่งดีๆให้คุณนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ เนื้อคู่คุณอยู่แบบว่าไม่ให้ <coughs> เจไม่ให้แบบว่าคุณอยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า Justice ออกมาคือรักความยุติธรรม รักความถูกต้อง ให้ความซื่อสัตย์คุณรักเขาเขารักคุณเท่าเทียมกันอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะมีแรงดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณอยู่เบื้องหลัง คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเบื้องบน ถ้าคนไหนพลังงานวันนี้คนที่มีคนที่ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ ชอบสวดมนต์ ทานศีลภาวนาก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ The Magician ใบแรกแล้วก็ ใบใต้สำรับก็ The Hermit ออกมา คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ในตัวดึงดูดมีพลังหรือมีออร่าของคุณ เนื้อคู่คนนะคุณนะคะ เจ็ดถ้วยคุณมีทางเลือกที่อย่างที่เก๋บอกว่านะคะ มีความรักเข้ามาหลากหลายหลากหลายความรักนะคะ การ์ด Oracle จะบอกแนวทางอะไรกับคุณนะคะ ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ <coughs> ความสุขนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะคะ บ่งบอกว่า <coughs> คุณมาถูกทางแล้วนะคะ คุณเชียร์พลังงาน คุณเก่งนะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณอยู่แล้วนะคะ ฟังแบบมีสตินะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมีจริงนะคะ ความสุขอุดมสมบูรณ์มาแล้วนะคะ ชัยชนะก็มานะคะ เห็นไหมคะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยอุ้มชูคอยชี้ช่องทางให้คุณมีแสงสว่างนำทางมีดาวมีแสงสว่าง คุณและครอบครัวนั่งอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้นะคะ วันนี้นะคะไพ่ออกมาดีนะคะ ความสุขแสงสว่าง คุณมีแสงในตัวนะคะ คุณมีออร่าในตัวนะคะ คือมือมีมือจักรวาลเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ มอบดอกไม้มอบ ความรักกิจการการงานหรือครอบครัวนะคะ ยิ่งคุณเป็น The Hermit ขึ้นมา ยิ่งทานศีลภาวนาอยู่แล้วนะคะ พื้นฐานของคุณ เป็นเทพแห่งความเมตตาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคุณเทวดาชั้นไหนที่ว่าลงมาเกิดโดยคุณรู้แล้วว่าเป้าหมายของคุณจะยังไงนะคะคุณได้ตื่นรู้แล้วนะคะวันนี้นะคะ มีสิ่งดีๆ ขนาดคน มีแสงส่องมาหาคุณเห็นไหมคะชัยชนะมาแล้วนะคะ เดือนนี้แล้วค่ะ เปิดแล้วนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชีวิตใหม่นะคะ เห็นไหม <coughs> นับตั้งแต่ชิปวันนี้ที่คุณผ่านเข้ามาฟังนะคะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนหรือเดือนหรือ3 เดือน แล้วแต่ พื้นเดือนพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะคะ คือไพ่วันนี้ออกมาให้เห็นเลยนะคะว่า ความสุขชัยชนะมาแล้ว แล้วก็ชีวิตใหม่ของคุณ กำลัง Temperance ออกมาการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าความรัก ถ้าคนโสดอย่างที่เก๋บอกว่าถ้าคุณโสดมานานคุณจะได้พบคู่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่า คุณจะสละโสดหรือจะอยู่เป็นโสดก็เรื่องก็มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แล้วถ้าสมมติว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเชียร์พลังงานคนไหนที่ว่า คนไหนที่แบบว่าไม่ใช่ ท่านจะไม่ให้เข้าใกล้คุณนะคะ เพราะว่าต้องศีลเสมอกันกับคุณนะคะ พลังงานวันนี้ดีมากนะคะ ความสุขชัยชนะชีวิตใหม่ของคุณมาแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เก๋จะไม่เปิดเพิ่มแล้วนะคะ คือว่าไพ่ออกมาดีมากนะคะ ตัวตนของคุณวันนี้คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ คุณจะได้ของมีค่า มีทรัพย์สิน ได้รถได้บ้านได้อสังหาริมทรัพย์ของอะไรก็ได้นะคะ คือว่าหนึ่งเหรียญออกมา มือจักรวาลเบื้องบนตอบแทนของความดีของคุณ คุณเป็นลูกรักเป็น ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เพราะคุณทำดีมาถึงเวลาของคุณดวงคุณเปิดแล้วนะคะ คนไหนที่ปฏิบัติทานศีลภาวนาอยู่แล้วนะคะ หรือชอบทำดีอยู่แล้วนะคะ คือพื้นฐานของคุณจิตใจดีมีเมตตาไพ่พระออกมา บางพลังงานก็จะได้จดทะเบียนอย่างที่เก๋ว่านะคะ <coughs> แล้วก็คนโสดจะมีความรักแบบว่ามาให้เลือกแบบว่าเจ็ดถ้วยนะคะ อยู่ในนั้นก็เนื้อคู่คุณละค่ะ คุณสามารถ มองคนออกนะคะ คุณมีสัมผัสที่6อย่างที่เก๋บอกว่านะคะ ตอนแรกๆนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ชีวิตใหม่ ความสุข ชัยชนะ เก๋ไม่รู้จะ ว่ายังไงแล้วชีวิตใหม่มา ดีสุดๆนะคะ วันนี้นะคะ ขอให้รับเอานะคะขอคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานไพ่วันนี้ดีมากๆนะคะ ตัวตนของคุณ The Magician ออกมา เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรคุณจะประสบความสำเร็จชีวิตใหม่ของคุณมาแล้วนะคะ เดือน จุดถึงจุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีความสุขความชัยชนะ ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ที่รัก toxic แล้วก็เชียร์คุณเชียร์ได้อยู่แล้วนะคะ คุณมีพื้นฐานจิตใจดีมีเมตตานะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ